พี่เสกวงเบิร์นไปไหว้ศาลเจ้ามาแล้วเหรอคะศาลเจ้าพ่อเทพารักษ์
ใช่เจ้าแม่ครับเจ้าแม่ทับทิมด้วยใช่
เหรอ ใส่ชุดแดงเลยใช่ไหมคะ
ใช่
และนี่มากินผัดไทยหน้าศาลใช่ไหมคะ
ร้านพี่บุ๋มใช่ไหมพี่บุ๋มพี่บุ๋ม
ใช่ใช่ วุ้นเส้นผัดไทยเหรอคะน่ากินจังอร่อยไหมลองดิ
ผัดไทยวุ้นเส้นอร่อยมากเมื่อกี้ชิมยังไม่ได้ปรุงเลยนะ
อ๋อ เหรอเหรออ๋อลองดิ
นี่แหละเข้มข้นแล้ว
อืม
อืม
สูตรแต่ที่นี่เขาดัง
บะหมี่เนี่ยเอ๊ะอันนี้แบบเส้นเล็กใช่ไหมเส้นเล็กใช่ไหมเนี่ย
ต้มยำ ใช่เส้นเล็กต้มยำทุกอย่างหมด
อ่า
ลองดิเพราะเจ้านี้ดัง
เป็นรสชาติที่แบบว่าไม่ได้กินนานแล้วแบบเนี้ยอร่อยมาก
ใช่ อืม
อืม
ตามหามานานรสชาติเนี่ยเนาะ
อืม
เตาถ่านด้วยใช่ไหมคะเตาถ่านด้วยเตาถ่านด้วยเราลองนี้ตัดนี่
ถ้าชอบกินเผ็ดต้องปรุงหน่อย อืมถ้าชอบกินเผ็ดก็ต้องปรุงหน่อย
เนาะ ลองดิ ลองดิ
เดี๋ยวขอปรุงพริกหน่อยนะ
เดี๋ยวไปดูนะคะ บรรยากาศเป็นเตาถ่านด้วยนะคะ นี่นะคะ เป็นผัดไทยวุ้นเส้นเตาถ่านนะคะ อร่อยมาก เดี๋ยวไปดูบรรยากาศ
อืม
ลองให้พี่เสกวงเบิร์นลองของพี่บุ๋มนะคะ เป็นแฟนคลับวงเบิร์นด้วย รู้จักเพลงอ่อนแอด้วย <laughs> เมื่อกี้คุยกัน
อืมดีใจมากเลย อยากเจอมากเลยเวลา
<laughs> พี่บุ๋มหลบแล้วพี่บุ๋มก็ออกกล้อง <laughs> เดี๋ยวพี่บุ๋มดูคืนนี้
ถ่ายไปผมเลยถ่ายไปผมเลย
พี่บุ๋มยิ้มหน่อยไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวเขาแอบ
นี่แหละแฟนเพลงของจริง
เหรอเออเนาะอร่อยมากเนาะร้านพี่บุ๋มอร่อยมากเตาถ่านด้วยนะ
รสชาติที่แบบว่าอยากกินตั้งแต่ตอนเด็กๆอะไม่ได้กินนานแล้วเนี่ยแบบนี้
ตามหามานานใช่ไหม ไม่เคย นี่พี่บุ๋มคนสวยนี่แฟนคลับวงเบิร์นนะคะระยะไกล
ขอบคุณมากครับ
<laughs> ขอบคุณนะคะ นี่มาคือร้านเขาจะปิดแล้วนะคะ ขายดี
เดี๋ยวเพลงใหม่น่าจะได้ฟัง
นี่ค่ะ พี่เขามานั่งกินลูกค้า
ประมาณปีหน้าครับปล่อยปีนี้แล้วคงน่าจะไม่ค่อยมีอะไร
เมื่อกี้พี่เสกขึ้นไปไหว้มาแล้วนะคะศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่ ตรงนี้เลยนะคะสวยๆใครมานครสวรรค์ก็ต้องมาไหว้ที่ศาลเจ้าพ่อเทพรักษ์เจ้าแม่ทับทิมนะคะเขาเรียกว่าฝั่ง แม่น้ำแควฝั่งนี้นะคะ บรรยากาศก็จะเป็น เหมือน บรรยากาศเก่าๆเมื่อหลายปีที่แล้วก็ยังสภาพไว้เป็นบ้านเรือนเก่าๆสวยๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็ร้านผัดไทยเจ้าอร่อยของพี่บุ๋มอยู่ตรงนี้นะคะพี่เสกเบิร์นร้านอยู่ ตรงนี้ก็จะเป็นมังกรอยู่ริมแม่น้ำ มองไปก็เห็นผาศาลเลยนะคะสวยๆตรงนี้เลย แล้วก็เห็นองค์เจ้าแม่ทับทิมสวยๆตรงนี้นะคะ แล้วก็มีคุณยายขายปลาไว้ให้ปล่อยเนาะคุณยายเนาะ นี่คุณยายเขาก็จะมีปลา ไว้ให้ปล่อยซื้อไว้แล้วเดี๋ยวเราจะไปปล่อยปลากันด้วยนะคะ ก็มี ปลาดุกปลาหมอนะคะนี่เดี๋ยวเราก็ไปปล่อยปลาตรงแม่น้ำ นี่จะให้ดูบรรยากาศนะคะสวยๆแม่น้ำเลยมองเห็นผาศาลระยะ ไกลอย่างนี้เลยนะคะ ผาศาลจะช่วงนี้น้ำขึ้นก็ ตรงกลางเขาจะโบกไว้ให้สำหรับเวลาน้ำขึ้นนั่นแหละค่ะเขาเป็นดีไซน์ออกมาอย่างนี้นะคะฝั่งนู้นคือตลาดปากน้ำโพนะคะแต่เรามาอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งที่เป็น ศาลเจ้าที่เรามองจากผาศาลเราก็จะเห็นศาลเจ้า สวยๆอย่างนี้เลยนะคะผาศาลสวยมาก น้ำขึ้นอยู่ตรงกลางของผาศาลนะคะเข้าไปก็จะ อย่างนี้ในน้ำเชี่ยวอันนี้จากภาคเหนือลงมานะคะจากเชียงใหม่ลงมา รวมมาปิงวังกันตรงนี้แล้วก็ยมน่านอยู่ฝั่งนู้นเป็นสีสายเป็นแม่น้ำปากน้ำโพเชี่ยวๆตรงนี้เลย สวยงาม นะคะ แล้วก็ร้านผัดไทยเจ้าอร่อยอยู่หน้าศาลเจ้าเทพรักษ์เจ้าแม่ทับทิม ตรงนี้เป็นแพนะคะสำหรับปล่อยปลา หรือเป็นแพเรือจ้างสำหรับออกไปข้ามไปข้ามมานะคะ คนที่อยากไปพาสารโดยเรือก็จะได้อีก feel หนึ่งบรรยากาศตรงนี้นะคะ มือสาธุอาบุญมาฝากทุกคนนะคะ พี่เสกขึ้นไปไหว้บนศาลมาแล้ว ก็ไหว้เจ้าแม่ทับทิมเจ้าพ่อเทพรักษ์นะคะ ขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆนะคะ ใครเห็นคลิปนี้ขอให้มีความสุขมากๆ เจ้าแม่ทับทิมคุ้มครอง เจ้าพ่อเทพรักษ์คุ้มครอง ปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บ สิ่งไม่ดีออกไปให้หมดนะคะเหลือแต่สิ่งที่ดีๆ สิ่งที่เป็นมงคลนับแต่นี้นะคะ ทุกคนที่เห็นคลิปนี้ขอให้ประสบความสุขอธิษฐานแก่ทุกคนเลยนะคะ นี่แล้วก็นี่ร้านผัดไทยเจ้าอร่อยนะคะ เป็นร้านเก่าแก่ พี่บุ๋มบอกขายมากว่า 10 ปีแล้วนาน 20 ปีสมัยแม่เขาเลยนะคะ นี่ฝั่งนู้นนะคะ ก็เป็นเมืองเศรษฐกิจของนครสวรรค์นะคะ ตลาดปากน้ำพุ นี่น้ำช่วงนี้ขึ้นนะคะ ไหลเชี่ยวนี่เลย โน่น ภาษาสวยมาก คนก็ยังมาเที่ยว มาดู บรรยากาศน้ำขึ้น เห็นวิวก็คุ้มเลยนะคะ ตรงนี้นี่ เขตอภัยทาน สวยๆ สดใส มีความสุขนี่ เดี๋ยวปล่อยปลาเสร็จ ก็ ไปธุระกันต่อนะคะ ตอนนี้กินเติมพลังก็มีทั้ง ผัดไทยวุ้นเส้นผัดไทยเจ้าอร่อยของพี่บุ๋มหน้าศาลเจ้านะคะ ร้านเล็กๆในซอยลับ <laughs> ที่อร่อยมากๆ นี่ศาลเจ้าแม่ทับทิมคนฝากทุกคนนะคะ เราก็จะ จบคลิปด้วย
หมดตามหาแล้ว
ร้านอร่อย <laughs> พี่เสกบอกละรสนี้ตามหาใช่ไหมคะ
ใช่ทุกอย่างเลย
อร่อยมากปะ